อยากจะเป็นนักปั้นน้องๆทำยังไงก็ได้ให้น้อง มีกำลังหรือกล้าที่จะก้าวเมื่อมีโอกาสมาถึงเรา เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีจัดเชลฟ์มาม่าที่เป็นแบบถ้วยนะ
หายง่วง
เดี๋ยววันนี้จะสาธิตโดยพี่กบกัน แรกเริ่มเลยที่เข้ามาทำ TikTok อ่ะเราก็จะหมุนไปตามโลก เพราะโลกตอนนั้นกระแส TikTok กำลังมาแรงเนาะเราก็ลองเปิดช่องดูมีอยู่วันหนึ่ง เลิกงานไปเสร็จ ว่าจะไปรับลูกเราก็เตรียมชุดซุกี้ไปชุดหนึ่ง ก็ไปลองตั้งกล้องดูเนาะจะลองรีวิวกับลูกด้วยอารมณ์ที่เขาแบบเหมือนกับพ่อลูกผูกพันนะเนาะเขาเข้ามากอดเข้ามาเล่นอะไรเงี้ยมันก็เลยกระแสขึ้นปึ๊ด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 
ใครอยากลอกการบ้านอาหารเย็น เตรียมทำซุกี้ อยากกินเหรอ
เราก็เลยอ๋อ ทำก็สนุกดีเนาะหลังจากนั้นก็พยายามทำ
นะ
เอาอาหารในเซเว่นของเราเนี่ยพยายามแนะนำก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆแล้วมาหลังๆก็มาแนะนำเกี่ยวกับการทำงานในเซเว่นก็ได้รับการตอบรับจากน้องๆแต่ละสาขา
อร่อย มีน้องถามมาว่าการรีจิตทำยังไงครับ
เรียงน้ำถ้าไม่วางกระดาษรับน้ำหนักก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราต้องมาแก้กัน พอเราเรียนรู้วิธีอะไรของการทำงานที่มันลดขั้นตอนแต่ไม่เสียมาตรฐานเราก็ลองทำลงช่อง มีคอมเมนต์มา หลังช่องว่าเขาไม่เข้าใจการทำงานแบบเนี้ย แล้วเขาสื่อสารกับที่ร้านไม่ได้บางทีเพราะเราก็อธิบายไปว่าพี่ที่ร้านอาจจะงานยุ่งแล้วเพราะเราเข้าใจหน้างานการที่จะมานั่งสอนแบบพี่หนึ่งค่อยๆใช้เวลาเนี่ยก็มันจะเสียกำลังคนมาคนหนึ่ง เราก็เลยลองทำลองดูซิเพราะว่าถ้าคลิปหนึ่งคลิปมันปล่อยออกไปเนี่ยมันไม่ได้สอนแค่คนเดียวมันสอนได้เยอะแล้วสามารถดูซ้ำได้ เวลาเราทำคลิปไปแต่ละคลิปแล้ว